คลิปนี้ครูติ๊กก็อยากจะขอแนะนำวิธีการสร้างเสียง เอ ไอ คุณภาพสูงฟรีด้วย OpenAI.fm นะครับ
แค่เปิดช่อง ห้องเรียนครูติ๊กมา จะพบว่ามีความรู้รออยู่อีกมากมาย
สวัสดีครับ มาพบกับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา เก้านาฬิกา เวลาดีที่จะมาพบกับเทคโนโลยีสารสนเทศที่ง่ายๆ เข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลากับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ คลิปนี้ครูติ๊กก็อยากจะขอแนะนำวิธีการสร้างเสียง เอ ไอ คุณภาพสูงฟรีด้วย OpenAI.fm นะครับแปลงข้อความเป็นเสียงพูดนะครับ ซึ่ง OpenAI.fm เนี่ยนะครับเป็นแพลตฟอร์ม Text to Speech นะครับ หรือการแปลงข้อความให้เป็นเสียงพูดนะครับ พัฒนาโดย OpenAI นะครับเปิดให้ผู้ที่ต้องการอยากจะใช้งานลองเข้ามาใช้งานทั่วไปนะครับ สร้างเสียงพูดจากข้อความแบบฟรีๆนะครับ ผ่านเว็บไซต์โดยไม่ต้องมีทักษะการเขียนโปรแกรมนะครับ จะมีวิธีการอย่างไรนะครับ เราไปติดตามรับชมกันครับ ก่อนไปรับชมก็ฝากไว้ถ้าชอบคลิปนี้ชอบแนวทางของช่องนี้นะครับ ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ถูกใจก็กดติดตามทั้ง ห้า ช่องทางของห้องเรียนครูติ๊กนะครับ แล้วไปพบกับวิธีการสร้างเสียง เอ ไอ คุณภาพสูงแบบฟรีๆด้วย OpenAI.fm กันได้เลยครับ ครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มแรกเราก็เปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับ หรือเว็บเบราว์เซอร์อื่นๆใดก็ได้นะครับผมถนัด Google Chrome ก็เปิด Google Chrome นะครับ ในช่องค้นหาตรงนี้นะครับ เราก็พิมพ์ไปเลยว่า OpenAI.fm นะครับนะครับ OpenAI.fm นะครับ อ่า นี่นะครับ อันบนเลยนะครับ OpenAI.fm นะครับ ไอคอนก็มาเป็นสีส้มๆตรงนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้าการทำงานของ OpenAI.fm นะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ ไม่ต้องล็อกอินให้เสียเวลาเลยนะครับสำหรับ เอ ไอ ตัวนี้นะครับ เป็น เอ ไอ ที่ดูใช้งานจะง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยากนั่นเองนะครับ โดยด้านบนจะเป็น voice หรือลักษณะของเสียงนะครับ เสียงที่จะใช้เข้าไปนะครับก็มีเยอะแยะเลยนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงตัวสุดท้ายนะครับ ที่เป็นตัว random นะครับ ถ้าเราคลิกตรงนี้เนี่ยเขาก็จะเลือกให้นั่นเองนะครับหรือเราถ้าเราต้องการอยากเลือกเองนะครับ เลือกเสียงแบบไหนก็กดปุ่มอย่างนี้นะครับ จะมีสีส้มๆขึ้นมาตรงนี้นะครับอ่านี่นะครับ แค่นี้เองนะครับนะมีเสียงตั้งแต่คุณ Android อันนี้เป็นชื่อเสียงนะครับ แล้วก็มีอ่า S นะครับ มีบอเรตมีหลายคนเลยนะครับ ที่อันนี้เป็นชื่อเสียงนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ปุ่มตรงนี้ก็เป็นปุ่มของอารมณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ robot นะครับ maid นะนี่นะครับ มีให้เลือกเลยนะครับ teacher อะไรเงี้ยนะครับ มีให้เลือกนะครับอ่าส่วนอันนี้นะครับก็เป็น ช่องสคริปต์นะครับ คือเราจะใส่ข้อความหรือ prompt เข้าไปนะครับ เขาก็จะ ให้เสียงออกมาแล้วนะครับ นี่ก็คือหลักการง่ายๆเลยนะครับนะไม่มีอะไรยุ่งยากพิมพ์ prompt เข้าไปตรงนี้นะครับ ก็จะสามารถ พากย์ออกมาได้เลยเป็นเสียงพูดนะครับออกมา ส่วนข้างล่างนี้ก็มีปุ่มดาวน์โหลด ปุ่มแชร์ และก็ปุ่ม play ตรงนี้นะครับ สมมติว่าผมเอาเสียงแบบ Android ตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาเสียง คุณครู teacher ตัวนี้นะครับ จากนั้นลองมาฟังดูจะเป็นอย่างนี้นะครับ
Today, we're going to paint a simple landscape. Get comfortable, grab your brushes, and let's begin. Start with a medium-sized brush, dipping it into pale blue paint. Using soft horizontal strokes.
อันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเสียงของอคุณอร่อยตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นแบบน้ำเสียงแบบ teacher นะครับอ่าทีนี้มาลองน้ำเสียงแบบ robot ลองดูจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็คลิกแล้วก็กด play ดู
Greetings, customer. You have selected the option for a sneaker return. Please provide your order number. Thank you. Verifying order. Your return request has been processed successfully.
อ่าประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเสียง สไตล์ robot นะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนได้นั่นเองนะครับ เลือกน้ำเสียงนี้ก็ได้ น้ำเสียงนี้ก็ได้นะครับ นะครับ ทีนี้เราลองมาเปลี่ยนสคริปต์ดูบ้างนะครับ อันนี้เป็นสคริปต์ของเขานะครับ เราก็ ลบทิ้งไปนะครับ แล้วก็พิมพ์สคริปต์เราเข้ามา นี่สมมุติผมพิมพ์เข้ามาแล้วว่า สวัสดีครับ มาพบกับช่องห้องเรียนครูติ๊กทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา เก้านาฬิกา กับช่องแห่งสาระความรู้เทคโนโลยีและการแบ่งปันนำเสนอในรูปแบบที่ง่ายๆ เข้าใจได้ทุกที่ทุกเวลานี่นะครับ ลองดูว่าถ้าเราใส่เสียงแล้วนะครับ จะเป็นอย่างไร สมมุติผมเลือกเสียง โคลอลแล้วกันนี่นะครับ เลือกเสียงโคลอลนะครับ ส่วน รูปแบบหรืออารมณ์นะครับ ผมก็เลือกแบบ นะแบบโอนติมี่ตรงนี้นะครับ นี่เลือกแบบนี้นะครับ ทีนี้ลองฟังดูจะเป็นอย่างไรนะครับ
สวัสดีครับ มาพบกับช่องห้องเรียนครูติ๊ก ทุกเช้าวันอาทิตย์ เวลา ศูนย์เก้าพระศูนย์ศูนย์ กับช่องแห่งสาระความรู้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการแบ่งปัน นำเสนอในรูปแบบที่ง่ายๆ เข้าใจได้ ทุกที่ทุกเวลา
อันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเสียงอของโคลอลนะครับ ในแบบของโอนติมี่นะครับอ้าวนี่เป็นอย่างนี้นะครับ เราสามารถปรับจูนได้นะครับ อย่างเช่นในส่วนของเวลา เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น เนี่ยนะครับ เราต้องเปลี่ยนเป็นเวลา เก้านาฬิกาเลยนะครับ เราก็ลบนะครับ อันนี้อาจจะอ่านไม่เข้าใจ เราก็ต้องเขียนว่า เก้า นาฬิกาเลยนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนเป็น เวลา เก้านาฬิกานี่น่าจะดูดีขึ้นนะครับ อลองฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับ มาพบกับช่องห้องเรียนครูติ๊ก ทุกเช้าวันอาทิตย์ เวลา เก้า นาฬิกา กับช่องแห่งสาระความรู้ เทคโนโลยีสารสนเทศ และการแบ่งปันนำเสนอในรูปแบบที่ง่ายๆ เข้าใจได้ ทุกที่ทุกเวลา
นะครับ อันนี้พอเราเปลี่ยนเป็น เก้านาฬิกาเป็นแบบพิมพ์แล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะสามารถอ่านได้แล้วเห็นไหมครับนะเราก็สามารถปรับแต่งได้นะครับ ขึ้นอยู่กับอารมณ์ด้วยนะครับนะครับ ทีนี้เราเปลี่ยนเป็น smooth jazz บ้างจะเป็นยังไงนะครับ ก็คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนอ่า choral เนี่ยเป็น Echo บ้างนะครับนี่นะครับจะเป็นยังไงลองฟังดูครับ
สวัสดีครับ มาพบกับช่องห้องเรียนครูติ๊ก ทุกเช้าวันอาทิตย์ เวลา เก้า นาฬิกา กับช่องแห่งสาระความรู้เทคโนโลยีสารสนเทศและการแบ่งปัน นำเสนอในรูปแบบที่ง่ายๆ เข้าใจได้ทุกที่ทุกเวลา
นะครับ อันนี้ก็ดูสุขุมมากยิ่งขึ้นนะครับ smooth jazz ดี เจ เนี่ยอารมณ์ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เสียง Echo เนี่ยนะครับเป็นเสียงผู้ชายนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับ OpenAI.fm นะครับ และที่สำคัญใช้งานฟรีด้วยนะครับนี่นะครับ ถ้าเราต้องการอยากจะดาวน์โหลดไปใช้งานนะครับ ก็คลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ก็คลิกหนึ่งครั้งนี่นะครับอ่าก็จะขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับอ่าเป็นนามสกุลเว็บนะครับ เป็นเว็บ ซึ่งสามารถใช้ได้กับไฟล์เสียงใน Windows หรืออ่าในทุกแพลตฟอร์มนะครับเว็บเนี่ยนะครับอ่าแล้วก็กดเซฟเลยนะครับ ตั้งชื่อแก้ไขตั้งชื่อไหมถ้าไม่ตั้งชื่อก็เซฟเลยเซฟไว้ที่ไหนไว้ที่ดาวน์โหลดนะแล้วก็เซฟเลยนะครับ นี่เพียงเท่านี้เองนะครับ เราก็จะสามารถนำเสียงนี้ไปใช้งานได้แล้วนะครับ ไม่ยากเลยนะครับสำหรับการใช้งาน OpenAI.fm นะครับ ก็ลองไปใช้งานกันดูนะครับ และเดี๋ยวนี้นะครับ OpenAI.fm เนี่ยนะครับเขาก็รองรับภาษาไทยแล้วด้วยนะครับ เหมือนที่ผมได้นำเสนอตัวอย่างไปสักครู่นี้นะครับ ก็ เป็น ผลดีนะครับสำหรับคนที่ต้องการอยากจะใช้ใช้เสียง เอ ไอ นะครับแทนเสียงตัวเองนะครับ เราก็พิมพ์ในช่องสคริปต์ตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถเจนเป็นเสียงได้หลากหลายเลยนะครับ นี่มีตัวอย่างให้เลือกเยอะเลยนะครับ แล้วก็มีอารมณ์ต่างๆ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการเขียนสคริปต์หรือเขียน prompt ระบุเข้าไปทีหนึ่งตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราไม่เขียนก็ได้นะครับ ซึ่งเขาได้ ก็เขียนให้เราแทนอย่างเงี้ยนะครับนะหรือเราต้องการอยากจะเสียงแบบสุ่มก็กดปุ่มนี้นะครับ เป็นแบบสุ่มนะครับ ก็จะสุ่มเลือกเสียงให้นะครับนะนี่นะครับ อันนี้ก็ เป็นประโยชน์มากเลยนะครับ ใช้งานฟรีก็ลองมาใช้งานกันดูสำหรับ OpenAI.fm นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ครับ และนั่นก็เป็นวิธีการสร้างเสียง คุณภาพสูง แบบฟรีๆด้วย OpenAI.fm นะครับ แปลงข้อความเป็นเสียงพูดนั่นเองนะครับ ซึ่ง OpenAI นะครับออกแบบมาเพื่อให้เรานั้นได้ใช้งาน และสามารถใช้เสียง เอ ไอ ในการสร้างงานแบบสมจริงนะครับ แบบมีอารมณ์ และก็มีสำเนียงที่หลากหลายนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางหรือหนึ่งอีกตัวที่เป็นแอปพลิเคชันที่เป็น เอ ไอ ที่สร้างเสียงนะครับ ก็ลองมาใช้งานกันดูนะครับ ครูติ๊กก็อยากจะขอแนะนำ OpenAI.fm เนี่ยนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ลองมาใช้งานกันดูนะครับ ก่อนจากกันถ้าชอบคลิปนี้ชอบแนวทางของช่องนี้นะครับ ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ถูกใจก็กดติดตามทั้ง ห้า ช่องทางของห้องเรียนครูติ๊กนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
เข้าใจได้ ทุกทีทุกเวลา แค่เปิดช่องลงมา จะพบความสุขมากมาย เทคโนโลยีกับชีวิตประจำ